ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ เจ็ดสิบหก และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล ในหัวข้อ การพูดคุยเรื่องความเป็นความตายด้วยเกณฑ์ที่ว่า สอดคล้องเต๋าหรือไม่ คือความหมายในการศึกษาเต๋า สติปัญญาของคัมภีร์เต้าเต๋อจิงมีจุดเด่นอยู่ประการหนึ่ง คือไม่ตัดสินความดีความชั่วของเหตุการณ์หรือบุคคล โดยแยกออกจากกาลเทศะ ดังนั้นในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ เก้า กล่าวว่า มีดคมแหลมปลายคงคมได้ไม่นาน ความหมายคือ แม้จะลับมีดจนแหลมคมมาก แต่ขณะเดียวกันยิ่งลับก็ยิ่งบาง หากในเวลานี้ยังไม่รู้จักหยุด ยังทุบตีมีดต่อไป อยากให้มันคมยิ่งขึ้นอีก กลับทำให้อายุการใช้งานของมีดนั้นสั้นลง ดังนั้นคนเราต้องปรับจิตให้อ่อนโยน จึงหลีกเลี่ยงความทุกข์ทรมานได้ ต้องรู้เวลาและปริมาณที่เหมาะสม จึงปกป้องและควบคุมตนเองได้ หากมีความแข็งบุ่มบามรีบร้อนถ่ายเดียว เมื่อขาดเต๋าและเดินทางผิดย่อมต้องยากลำบากเป็นเวลานาน ทำนองเดียวกันมีแต่ความอ่อนไม่มีความแข็งก็ไม่ได้ จะกลายเป็นความอ่อนแอ การที่คนเรามีร่างกายและพละกำลังอ่อนแอ อันที่จริงเป็นเพราะจิตใจเขาอ่อนแอ จิตใจอ่อนแอเพราะในใจของเขาขาดความแข็ง ความแข็งที่ว่านี้คือพลังบวกของจิตภายใน เมื่อมีพลังบวกนี้อยู่ กระดูกสันหลังทางจิตใจของคนเราจึงตั้งตรงอยู่ตลอดเวลา เขาจึงเป็นคนที่ตรงไปตรงมาได้อย่างสง่างาม ดังนั้นเราต้องมีท่าทีที่อ่อนโยนกับผู้อื่น และแข็งกับตนเอง ต้องสามารถสู้กับความอ่อนแอ คับแคบ และเห็นแก่ตัวในใจได้ เมื่อตนมีจิต การรู้และเข้าใจที่ถูกต้อง จึงมีการปฏิบัติที่ถูกต้องได้ เมื่อจิตของคนเราเข้มแข็ง ร่างกายจึงเข้มแข็งและมีพละกำลัง นี่คือสภาพการประสานความอ่อนและแข็งเข้าด้วยกัน ธาตุแท้ของชีวิตมนุษย์และต้นไม้นั้นเหมือนกัน คือล้วนเป็นการรวมตัวของพลังงาน แต่ความแตกต่างเพียงหนึ่งเดียวระหว่างมนุษย์กับต้นไม้คือ ชีวิตมนุษย์นอกจากมีสัญชาตญาณแล้ว ยังมีการคิด ส่วนต้นไม้ต้องพึ่งพาฟ้าดินเท่านั้น ไม่อาจเลือกได้ว่าจะเฟื่องฟูหรือเหี่ยวเฉา แต่การคิดของมนุษย์กลับสามารถเปลี่ยนแปลงหยินและหยางได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังสร้างสรรค์ชะตาชีวิตได้อีกด้วย แต่ไม่ว่าจะเลือกสรรอย่างไรก็ตาม ล้วนต้องอาศัยมาตรฐานที่ว่าสอดคล้องกับเต๋าหรือไม่ การสอดคล้องกับเต๋าที่ว่านี้คือหยินและหยางมีความสมดุล ความแข็งประสานกับความอ่อน จะใส่ใจด้านหนึ่งและขาดอีกด้านหนึ่งไม่ได้ ทั้งเป็นการรักษาคุณไม่เป็นพิษเป็นภัย มอบอุทิศไม่คิดชิงดีกับใคร ให้ส่วนทั้งหมดมีความปรองดองมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงกล่าวว่า ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือมนุษย์ ไม่ว่าจะเลือกความแข็งหรืออ่อน สุดท้ายล้วนต้องพูดคุยเรื่องความเป็นความตายด้วยเกณฑ์ที่ว่าสอดคล้องกับเต๋าหรือไม่ นี่คือความหมายในการศึกษาเต๋าของเรา จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า